อ่านี่เรามาเดินเที่ยวถนนฮาราจูกุนะ คือแบบของใช้เล็กๆน้อยๆนะ แต่สีสันมันแบบชวนให้เด็กๆเข้ามามาก อ๋อแปดพันสอง
อ่า
เหลือสามพันหนึ่งเองเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมถูกจัง
สามพันหนึ่ง
โอ้นี่ Lucky Bag ครับซานริโอ นี่นี้เป็นราคา พี ห้า นะ นี่ พี ห้า Pro พวกกันดั้มอะไรก็มี แต่ว่ามันหมดเร็วมากเลย เขาน่าจะมากันตอนห้างเปิดเลยนี่อาหารของเรามาแล้ว
Bm and porsche
สวัสดีครับผม นี่วันนี้วันที่หนึ่งของปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้เรามาช้อปปิ้งกันเต็มที่เลยครับ
ใช่
เราตั้งใจจะมาช้อปปิ้งอะไรครับ
ช้อปปิ้งชุดว่ายน้ำ
Lucky Bag นะ แล้วตอนนี้มาเลือกเสื้อกันหนาวกันอยู่ ไหนได้เสื้ออะไรมาแล้วครับ
นี่ เท่ไหม
เฮ้ย นี่ให้ใครเนี่ย
ถ้าเห็นเอ็ม
New Balance โอ้โห ทำไมมันสวยจังไง ราคาเท่าไหร่
ราคาหนึ่งหมื่นเก้า
จากสามหมื่นหนึ่งเหลือสองหมื่นหนึ่งเหรอ
ใช่
แต่เดี๋ยวรอเขาไปคิดเงินอีกทีหนึ่ง แล้วนี่ของใครครับ
นี่ของโปเช่
อันนี้จากราคาเต็มเท่าไหร่อ่ะ มีบอกไหม
แปดสอง
อ๋อแปดพันสอง
อ่า
เหลือสามพันหนึ่งเองเหรอ
ใช่
เฮ้ย ทำไมถูกจัง
สามพันหนึ่งเท่ากับประมาณเจ็ดแปดร้อย
ถูกจริงเปล่าเนี่ย เฮ้ย แต่ชุดนี้สวยนะ New Balance อ่ะ อ้าว เสร็จยังครับ นี่จริงๆเราจะตั้งใจมาช็อปกางเกงว่ายน้ำให้พี่เบียมนะนี่ อันนี้มันอยู่ใกล้ๆที่พักเราเลยนะ เราเดินมาแค่ประมาณสามนาทีก็ถึงแล้ว ตรงอเมโยโกะอุเอโนะ
แค่สามนาทีเลยเหรอ
ใช่ กันหนาวสองชุด เบ็ดเสร็จ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยน คือเขาลดจากป้ายไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะ โอ้ เจ๋งมากเลย
เก๊ะ
นี่ร้านเสื้อตรงนี้ชุดสูทมี Lucky Bag ด้วยนะ อ๋อ ชุดสูทยังมี Lucky Bag เลย นี่มามาช็อปถุงผ้าละ นี่ที่แบบคล้ายๆที่ไอคอนสยามเลย ไอคอนสยามขายใบเป็นพันเลยนะ ที่นี่ เก้าร้อยเก้าสิบ เยน แต่ว่ารวมภาษีก็จะอยู่ที่เนี้ย หนึ่งพันแปดสิบเก้า เยนนะ ก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาท นี่มี devil มาเดินตลาด
ลี่หลบหน่อยไปลี่
โอ้โห มีคนมายืนเป็นหุ่นด้วย โห นี่บรรยากาศวันที่หนึ่งนะ คึกคืนมากเลยครับ คนแน่นขนาดเลย มาเดี๋ยวเรามาทานอาหารก่อนนะครับ นี่ ปิ้งย่างซีฟู้ด นี่อันนี้ราคาเป็นเซตนะ หนึ่งหมื่นห้าพันเยน อันนี้หนึ่งหมื่นเยน ปูก็มี หรือจะสั่งเป็น à la carte ก็ได้นะ ถ้าไม่ได้เป็นเซตนะครับ สั่งเป็นอย่างๆ กินเซตไหนดีครับ
เนาะ เนี่ย
หนึ่งหมื่นเหรอ
เออหนึ่งหมื่นก็พอละ
หนึ่งหมื่นเยน
อ่า เนาะ
เขามีอูนิไหมอ่ะ อยากกินอูนิ
โอ้นี่
ไม่มี
ไม่น่ามีนะ
อาจจะต้องสั่งแยกมั้ง
อ่ะ
ไปเข้าร้านแล้วครับ อุ้ย มีหอย
มันมีเหรอ มีสิจ้าง
ไปเราเติมพลังกันเสร็จแล้วเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันต่อครับผม <laughs> ไปตอนนี้เรามาถึงฮาราจูกุกันแล้วครับอ่านี่เรามาเดินเที่ยวถนนฮาราจูกุนะ
ไม่เห็นเราอ่ะ
นี่แล้วดูสภาพคน <laughs> คนอย่างเยอะ เห็นเราไหมในจออ่ะในจอเห็นเราไหม
เห็นไหมอยู่ไหนอ่ะ
ข่าวตัดไปแล้วไปเราไปเดินกัน
ร้อยเยนเหรอ
นี่อันนี้เป็น Lucky Bag Lucky Bag Gift Gift Shop
หนึ่งพันเยนเท่าไหร่กี่บาทหนึ่งพันเยนกี่บาท
คนเยอะมากครับ ดูที่นี่เขาก็เปิดกันทุกร้านนะ ไม่มีร้านปิดเลยนะ เปิดหมดเลย โน่นดูร้านสายไหมเป็นสีเรนโบว์เลย โอ้แต่คิวเยอะนะ นี่ดูเขาถือกันดูแล้วน่ากิน ดูพี่เบมไปเอาอะไรมา ไปหมุนกระชาปองมาคืออะไรอะครับ ลำโพงโทรโข่งไหนขอดูหน่อย ให้ปอเช่ดูปอเช่หยิบออกมาอันนี้โทรโข่งให้ดูหน่อย <laughs> มันพูดได้ใช่ไหมเนี่ย อ่านี่ระหว่างรอหมาม้าไปซื้อสายไหมอยู่นะ น้องเบลลี่อยากกิน โหดูหมาม้าซื้อมาแล้ว <laughs> โหใหญ่มาก อันละกี่เยนครับเนี่ย
หนึ่งพันเยน
หนึ่งพันเยนนะนี่ร้าน อะไรอะตัตติแคนดี้แฟคทอรี่นะโอ้โหสวยสวยสวยหนึ่งพันเยน ดูกินกันอร่อยเลยครับ <laughs> เบลลี่ กินกันอร่อยเลย <laughs> นี่ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องเคฟไอศครีมนะเนี่ย คนซื้อเต็มเลย ดูอะไรกันครับ อะไรอะพี่เบียมอุ้ยหมู
มันไม่ครับเลย
คาเฟ่หมู นี่นะ มีพริกคาเฟ่ เออคาเฟ่หมู <laughs> มีเพิ่งเคยเห็นนะคาเฟ่หมู นี่ซานริโอที่นี่เปิดนะที่ฮาราจูกุแต่ไม่รู้ว่ามี lucky bag หรือเปล่า ยังไม่เห็นถุง lucky bag นะ ดูเด็กๆเห็นร้านแบบนี้ก็จะเข้าแล้ว <laughs> มันคือร้านอะไรครับ อ๋อมันขายแบบ คือแบบของใช้เล็กๆน้อยๆนะแต่สีสันมันแบบชวนให้เด็กๆเข้ามามาก ดูลวดลายสีสัน เฮ้ยปอเช่ทำอะไร เฮ้ยนี่มันเหมือนห้องนอนเลยนี่ <laughs> นี่เหมือนเป็นห้องนอนเลยนะแต่เรายืนอยู่ อ๋อนี่เป็นห้องเอียง ทำไมเอามามานั่งท่านั้นน่ะ มันไม่เหมือนกันนั่งเลย <laughs> ห้องเอียงห้องเอียง นี่สีสันแจ่มแจ๋วมาก นี่นี่มี Lucky Bag นะ ร้านเสื้อผ้านะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เสื้อผ้าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยคนเต็มร้านเลย ไปเดี๋ยวป้าขอเข้าไปดูเนี่ยมันตึกนี้มันมี เอ บี ซี Mart ด้วยนะ แล้วก็อะไรเนี่ยครับออสแมนป้าป้าจะไปดูเสื้อหน่อย เนี่ยมีรองเท้า New Balance มี เก้าเก้าศูนย์ ด้วยนะ วี หก ด้านนู้นเป็นผู้หญิงนะ นี่เมื่อวานป้าป้าได้คู่นี้ไปนะ Nike Air Max แต่ป้าได้ที่ช็อปที่ชิบูย่าหมื่นสี่หมื่นสี่กว่านะ ที่นี่หมื่นหกอ่ะ นี่ มันมีหลายสีนะ ที่นี่สีน้อยไปหน่อย ไปพี่เบมพี่เบมได้มาแล้วใช่ไหม แม่พี่เบมได้เฉยป้าปาไม่ได้นะเสื้อไม่ถูกใจ ไปเนี่ยเรามาที่ เอ บี ซี Mart แกนสเตทนะตรงฮาราจูกุ ไปตอนนี้เรามาอยู่ที่โยโดบาชิอากิบะฮาบาระนะครับ หมดเลย <laughs> Lucky Bag หมดเกลี้ยงโอ้ยแต่มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่ได้ซื้อ
อ่า
ไม่รู้ว่าของเล่นยังเหลือเปล่านะแต่แต่ที่เขาไม่ติดนี่คือยังมีนะแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อพวกนี้อยู่แล้วครับ
ใช่
มันมีโทรศัพท์ iPad ด้วย
อ่าเป็นพวกโน้ตบุ๊กพวกโทรศัพท์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับโอ้ยนี่วันที่หนึ่งเองนะหมดเกลี้ยงเลย โยโดบาชิอากิฮาบาระ ไปชั้นหกชั้นสวรรค์ของเด็ก <laughs> ชั้นของเล่นนะกาชาปองเต็มเลย นี่ Lucky Bag อันนี้เป็นอะไรบ้างอันนี้เป็นของของใช้เล็กๆของของเล่นเล็กๆ นี่นี้เป็นราคา พี ห้า นะนี่ พี ห้า Pro นี่ถ้าเกิดราคานี้กลายเป็นว่าที่นี่แพงกว่าที่ไทยแล้วครับ ที่ไทยตอนนี้ถูกกว่าแล้ว เนี่ยนี่เป็นป้ายช่วงปีใหม่ แต่ยังไม่เห็นถุง Lucky Bag ของเล่นเลยอะ
ใช่มีแต่ของใช้
ตะกี้มีเห็นแค่ของเล็กๆนิดเดียวเอง
ของใช้
นี่พี่เบมเรามาตรงตึกเรดิโอไคคัง Lucky Bag เต็มเลย <laughs> แต่ที่นี่น่าจะเป็นส่วนใหญ่เป็นพวกโมเดลนะ ไป Lucky Bag นี้เราไม่เอาเนาะมันเป็นโมเดลอย่างเดียวเลยครับ อ่าเราไม่ใช่สาย figure ขนาดนั้น เดี๋ยวเราให้หมอม้ามาเลือกรองเท้าที่ เอ บี ซี Mart ตรงตลาดอเมโยโกะนะ เริ่มต้นจากจุดนี้ก็มาจบที่จุดนี้ครับวันนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาลุยกันต่อ นี่ฮะมาเข้าไปซื้อ New Balance ที่นี่ก่อนหมามาบอกว่า ราคาถูกกว่าที่อื่นใช่ไหม
ไม่รู้ ลองไปดู
อ่าเดี๋ยวให้เอามาไปดูว่าราคาถูกกว่าจริงเปล่า
นี่ห้าสามศูนย์
ไหนรุ่นไหนห้าสามศูนย์ใช่ไหมที่นี่เท่าไหร่เจ็ดพันหนึ่ง
อ่า
อ๋อตะกี้ที่พี่เบียมซื้อตรงฮาราจูกุมันหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งนะต่างกันสามพันเยนเลยอ่าเดี๋ยวให้มามาซื้อที่นี่
One day later.
สวัสดีครับพี่เบียมโอ้โหดูดน้ำช็อกโกแลตแต่เช้า นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ซานริโออิเคบุโคโรนะซานริโอกิฟเกต นี่เราอยู่ตรงอิเคบุโคโร ให้มาม่ากับน้องๆเข้าไปดูถุง lucky bag เดี๋ยวพี่เบมกินอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวปาเข้าไปดู โอ้โหนี่ lucky bag ครับซานริโอ
อืม
มีสามสีเลยเหรอเท่าไหร่ครับ
มีสามสี่สี่พันเก้าอันนี้สี่พันเก้าสี่พันเก้า
ไหนขอครับ นี่อ๋อนี่เป็นของข้างในนะ ไหนขอดูสีชมพูหน่อยครับบอเช่ ขอดูสีฟ้าหน่อยครับขอดูสีฟ้าหน่อยครับ นี่ถุงละสี่พันเก้าร้อยเยน มีสามสีอ้าว
ใช่
เลือกเลยครับเลือกเลย
แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะ
อ๋อนี่เป็นชุดชุดนอนหรือเปล่า
เซตอ่าใช่เป็นชุดนอน
อ่านี่
ผ้าห่ม
อันนี้สี่พันสองร้อยเก้าสิบเยน เฮ้ยมาแล้วหุยได้อะไรมาอีกเนี่ย
ป้า
ได้อะไรพวงกุญแจ
เขาแถมให้
อ๋อเขาแถมให้เบลลี่นะ
ตะกี้ตะกี้มีคนได้สีถุงสีเหลืองด้วยนะ
มีด้วยเหรอ
มีแต่หมดแล้ว
lucky bag สีเหลืองเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วทำไมเราไม่เห็นน่ะ
หมดแล้ว
เราเพิ่งมานะ
ใช่ตะกี้คนไทยเขาบอกว่ามีสิบกว่าห่อเอง แล้วสองห่อสุดท้ายเขาเอาไปแล้ว
โอ้ไม่เห็นด้วยเสียดายนี่มามาได้สีชมพูมาสองถุง
ใช่
กับถุงสีดำอีกถุงหนึ่งไม่เอาสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ ไม่เอา
โอเคไปเดี๋ยวเราไปช็อปอย่างอื่นต่อวันนี้มาแล้วครับเปิดเช้ามาสามถุงเลย <laughs> นี่อันนี้เป็นร้านตู้คีบโอ้ย ตู้เยอะมากเลยครับ นี่บรรยากาศเช้าวันที่สองนะครับ คนเยอะเหมือนกันนะ
よかったらどうですか？
นี่ตะกี้เราแวะเข้าไปดู เอ บี ซี Mart ร้านนี้นะเซลล์ทั้งร้านเลยอะราคาถูกๆเยอะแยะ
ありがとうございます。
นี่เดี๋ยวให้เด็กๆมาจับลุ้นลุ้นโชค
はい、いらっしゃいませ。こちら今いっかい入り口にて宇宙くじ開催しております。どなたでも無料で参加いただける外れなしのくじになっております。
ปอเช่ได้อะไรครับ <laughs> มามาเอาด้วยอันนี้ใบเขาไว้ให้ทำอะไรครับ
คือสมมุติว่าอันนี้คือได้ฟรีหนึ่งครั้ง ก็คือว่าเราเล่นหนึ่งครั้งก่อน แล้วก็ค่าเพิ่มอีกหนึ่งครั้งได้
อ๋อเอาไว้เล่นฟรีได้หนึ่งครั้งแต่ว่าเราต้องเล่นกับเขาไปก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเค ไปเดี๋ยวให้ปอเช่ไปดู Lucky Bag ตึกนี่ ลาบิอิเคบุคุโระนะ พายปอเช่เจอตู้กระชาปองจะหยอดอย่างเดียวมาครั้งนี้หยอดไปสิบลูกแล้วมั้งเนี่ย ลาบิไรซ์ซีเล็ก นี่เราขึ้นมาที่ชั้นหกแล้วนะ นี่ Lucky Bag แต่มันดูน้อยๆแล้วครับทำไมมันดูเด็กเด็กๆจังไง มันไม่มี Lucky Bag แบบ เด็กโตเลยครับ <laughs> เนี่ยเป็นชุดขุดทรายเด็กเล็กนะ เนี่ย Lucky Bag เขามีแค่ชุดแบบนี้เองนะ เป็นของเด็กเล็กนะ นี่ โอ้นี่ดง ดงพวกรถบังคับนะ <laughs> พอเช่เคยมาพอเช่จำได้พามาทางนี้ โอ้ยเต็มเลยอะ่ะ มีรถมาริโอบังคับด้วย นี่ โหนี่มาเล่น เกมคอมพิวเตอร์แล้วครับ <laughs> คอมพิวเตอร์ญี่ปุ่นเด็กๆนะ อ่าเหมือนเป็นฝึกทักษะการเรียนรู้ แต่ของพี่เบมนี่เกมล้วนๆเครื่องเกมเลยนะ ไปเดี๋ยวเราต้องไปที่อื่นต่อแล้วครับ อันนี้ปอเช่ของเล่นไม่โดนใจนะ มานั่งเล่นกับน้องเบลลี่นะ เนี่ยเราลงมาดูป้ายมันมีนะของเล่นน่ะพวกกันดั้มอะไรก็มี แต่ว่ามันหมดเร็วมากเลยเขาน่าจะมากันตอนห้างเปิดเลยครับ ห้างเขาเปิดสิบโมง นี่ที่เขาติดป้ายคือหมดเนี่ยที่เหลืออยู่ข้างบนที่ตะกี้เราเห็นนะ
อันนี้ยังไม่หมด
คือยังไม่ติดป้าย
อันนี้ยังไม่หมด
อ่าพวกโน้ตบุ๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นี่ยังมีนะแต่ถ้าโยโดบาชิหมดแล้วนี่เราก็มีเกมด้วย Nintendo กับ พี เอส ห้า หมดแล้วเหมือนกัน
หมดเร็วมากเลย
เออหมดเร็วมากไป ไปเดี๋ยวเราลองเดินไปดูนี่ครับตึกบิ๊กคาเมล่า อยู่ใกล้ๆกันนะข้ามทางม้าลายนิดนึง ปีนี้ของหมดเร็วมากเลยนะ
ค่ะ
ไม่เหมือนปีที่แล้วของปีที่แล้วยังเหลือของไปถึงช่วงบ่ายเลย นี่เรามาประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงอะหมดเลยอะ นี่นี่เป็น Lucky Bag นะแต่ส่วนใหญ่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหมดเลย อุ้ย นี่ที่นี่ยังมี พี ห้า เหลือ
ม้า
แต่ Nintendo หมดแล้วนะ ไม่มีป้ายของเล่นเลย ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่เราขึ้นมาที่ชั้นของเล่นแล้วนะที่นี่ก็ไม่มีแล้วนะ ถุง Lucky Bag ไม่รู้ว่าหมดหรือว่าเขาไม่มีนะไม่เห็นเลย นี่นี่ จากเรื่อง The Fast ไม่รู้มามากับน้องเบลลี่ไปไหนแล้ว นี่ป๊าเจอรถไฟที่เราซื้อที่คินุกาวะด้วย ที่นี่ สองพันหนึ่ง เองอะ <laughs> สปาเซียนะเราซื้อมา สองพันแปดร้อย กว่าเยนเนาะ
ต่อได้เว้ยเช่
อ่ามีรถไฟหลายแบบเลย
ต่อได้ อันนี้ต่อได้ อันนี้
นี่ถ้ามาซื้อมาซื้อร้านของเล่นดีกว่า
นี่อันนี้ต่อได้ แบบนี้นี่
อ๋อ นี่รถไฟหัวกระสุนที่เรานั่งนี่ฮายาบุสะสีเขียว แล้วก็สีชมพูนี่
สีแดง
อ่า สีชมพูครับคันจริงอ่ะ นี่ตอนนี้เรามาโผล่กันที่ห้าแยกชิบูย่าแล้วนะครับ นี่วันนี้หมาอาชิโกะเขาเปิดแล้ว โน่นด้านโน้นนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเต็มเลย นี่น้องหมาอาชิโกะ มาถ่ายรูปให้ให้ถ่ายรูปต้อนรับปีใหม่ มีห้อยด้วยนะ นี่
เอาของขวัญของขวัญขายของ
นี่หมาอาชิโกะหมาผู้ซื่อสัตย์ ไปเดี๋ยววันนี้เรามาเดินข้ามแยกกันอีกทีครับ ไปเดี๋ยวให้ปอเช่ไปดูรองเท้าเนี่ยครับ ที่ไนกี้ชิบูย่านี้ก่อนไปเข้าไปดูเร็วปอเช่รอมาหลายวันแล้ว <laughs> ไปไปไปหารองเท้าที่ถูกใจของปอเช่เลย นี่สีที่ปอเช่เลือกตอนนี้เขาลดนี่เลยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบ น่าจะเหลือประมาณหมื่นหมื่นสี่หรือเปล่า ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาแล้วตกลงเหลือเท่าไหร่ครับ
ไปไหนได้ป่ะโอเช่
อ่ะดู ดูใบเสร็จหน่อย
หมื่นสี่
หมื่นสี่ก็ประมาณ สามพัน บาท อ่า ไปโอเค เดี๋ยวเราไปช็อปอารีนาต่อครับ เพราะว่าเมื่อวานพี่เบียมยังไม่ได้ซื้อเลยของหมด นี่รถมาริโอมาอีกแล้ว บ๊ายบาย <laughs> เป็นไงปอเช่อยากขับบ้างไหม
ไปไปนั่งท้ายเลย
ฮะปอเช่ <laughs> พี่เบมอยากขับนะ
สติ
ไปนี่เดี๋ยวให้พี่เบมไปดูกางเกงว่ายน้ำก่อนที่ อารีนาชิบูย่านะ
เมื่อกี้เห็นรถแลมโบกินี่เสียงดังมากปุ้งปุ้งเลย้
โอ แถวนี้มีรถแพงๆเยอะเลยใช่ไหมครับ ไปเข้าร้านก่อน ร้านนี้ หมดแน่เลยพี่เบม <laughs> ไม่มีแขวนเลยนะลายใหม่อ่ะนี่ลายเก่าสีเก่าละหมดแล้วพี่เบม <laughs> หมดหลายที่เลยครับนี่ขนาดเรามาช็อปอารีนาก็ช็อปใหญ่อยู่นะยังหมดเลย โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางไปที่อื่นกันต่อ <laughs> วันนี้ Lucky Bag เราหมดแล้ว <laughs> คนซื้อกันไปกันหมดเลยเดี๋ยวเรามาทานข้าวที่ตรงนี้ก่อนเนี่ย ปิ้งย่างหน้าเนื้อปิ้งย่างเนื้อใช่ไหมเบม อ่าเนี่ยที่อุเอโนะนะครับอามิโยโกะ ไป เข้าไปทานข้าวก่อน นี่เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันครับ ดึงดึง ราคาก็ประมาณนี้นะตามป้ายเลย นี่อันนี้เป็นลิ้นวัว นี่มีห่ออย่างนี้ด้วย อ่านี่เป็นเซต อันนี้สั่งเป็นจานๆนะ นี่อาหารของเรามาแล้ว ว้าวนี่เขาเปิดเตาแล้วนะ เตาร้อนเลยครับเป็นเตาแก๊สนะ นี่ดูนะอันนี้เป็นเซ็ตเจ็ดพัน เจ็ดพันเยนใช่ไหมครับมาม่า
ใช่
เดี๋ยวมีมาเพิ่มอีก
นี่ไงบะหมี่
มาไปดูอะไร
ไปเราทานเสร็จแล้วตะกี้เรากินไปเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามร้อยแปดสิบ
สองหมื่นสามร้อยแปดสิบชุดเจ็ดพันเราสั่งสองชุดเลยนะแต่ก็เยอะไปนิดนึงเนาะ
สองชุดเลยใช่ เยอะไปนิดนึง
อ่าเดี๋ยววันนี้เรากลับไปพักผ่อนแล้วครับ พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันครับผม
นิดนี่สิ
อ๋อพรุ่งนี้เราจะไปดิสนีย์ซีแล้วโอเช่เหนื่อยแล้วครับเดี๋ยวรีบกลับไปพักผ่อนเพื่อเก็บแรงไว้พรุ่งนี้นะไปดิสนีย์ซีกันครับผม
โอ้เช่นเหนื่อยมากแล้ว